พี่มีนครับ ผมมีของจะให้ นี่ นี่นี่นี่ ดู ผมไปปั๊มกุญแจ ก็เลย หาน้องมาเฝ้ากุญแจครับ เผื่อว่ามีคนกลับบ้านดึก จะได้รู้ว่ามีคุณนิรันดร์ กับหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รออยู่ที่บ้านนะครับ
พี่ๆครับ มารับชมหมาน้องเดอะซีรีส์ EP 4 ไปพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ วันที่ 17 สิงหาคมนี้ที่เมเจอร์สุขุมวิทโรงที่ 8 จำหน่ายบัตรวันที่ 10 สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ทาง Google Form ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่MentMentTV และ DogBro Series ทุกช่องทาง